เฮ้ยเพื่อนมึงเอาหน่อยดิวะเฮ้ยทำไมมึงไม่ได้เลยวะนะมึงดูดิมึงจะไปตีคีฟทำไมมึงบ้าหรือเปล่าฮะเขามาตีป้อมมึงแล้วมึงบ้าหรือเปล่าฮะมึงเข้าไปจัดการเขาดิวะโอ้ไอเวนเอ้ยมึงไม่ต้องเล่นดีกว่า ROV มึงไปเล่นเกมอะไรที่ไม่ต้องตีป้อมดีกว่านะมึงโอ้โหไอเวนเอ้ยไม่ได้เรื่องเลย
อ่ะเดี๋ยวพอนะ เดี๋ยวเอาล่าง
เฮ้ยคือได้เหี้ยได้ได้
เอ อ กูว่านี่ได้ ไปนะ เฮ้ย
<laughs>
แบบกูว่าได้นะกูว่าได้นะทำเป็นเล่นไปนะ ทำไมมันมาข้างหลังมันไวกว่าวะเฮ้ย หรือว่าเราต้องขับแต่ข้างหลังวะ เฮ้ยจริง รอดูกูรอดูกูรอดูกูนะ1 2 3นี่ละเฮ้ย ทำเล่นไหมเห็นไหมกูว่าขับจากด้านหลังไม่ไวกว่าแสดงว่ารถล้อข้างหลังไม่จะต้องเป็นล้อที่ทรงตัว
ซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย
โทษเอาแบบว่าเราเนี้ยของจริงขึ้นมาเอ้ยเหลียวได้ปะวะ
มันจะเป็นซ้ายขวาจะเป็นใกล้มือเนี่ย
แต่มัน เงียบ เฮ้ยมันก็ มันไปไม่ได้เลย อ่ะรอบเนี้ยมึงลองเลี้ยวดูก่อน
มึงจบมานิเทศมาอย่าง
นี่ไงเห็นไหมเออเมื่อกี้กูลองจริงๆอ่ะรอบนี้ไปได้ไป
อ๋อเราเป็นช่างเราต้องทดลองหลายๆแบบ
เราต้องลองว่าแบบนี้ไม่ได้นี่คือเหตุการณ์ที่ผิดอันนี้ของจริง อ่ะเลี้ยวได้ใช่ไหมบอกแล้ว
ทำไมซ้ายซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายไป ช่างอะไรมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ช่างมันเถอะไอ้ไป ถอยหลัง
ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเดี๋ยวกูงงกันทีแล้ว แรงเกินไปว่ะเดี๋ยวกูขอนิดหนึ่งนะไอ้เหี้ย ไอ้นี่มันรถจากจินตลาดิ
ไป กูว่าโอเคละไป
เฮ้ยได้
ได้ว่ะเชี่ย แต่มันเอ็นไปด้านขวานะ
เหี้ยรถมันเป๋ว่ะมันเป๋ก็เป๋เป๋ยาวเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่อีกนิดนึง
ได้กูว่าเมื่อกี้มึงเพิ่มเท่าไหร่
เพิ่มมานิดนึงเพิ่มมาอีกนิดนึงเพิ่มมาสัก 2% 2%
อี กหนึ่งจึกอ่ะไป
เร็วเกิน
เร็วเกินเหรอ
เดี๋ยวมันมากล้วยแต่ออกตัวเร็วเกินไป
ค่อยๆไป กูรู้ละอันนี้กูรู้ละ จริง กูว่า
มึงไม่ดูเครื่องอะไรวะ
กูลืม
คำเตือน รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุเท่าไรก็ได้ ที่ฟังภาษาไทยรู้เรื่อง เนื้อหามีคำหยาบนิดหน่อย โปรดใช้ยานอวกาศในการรับชม และไม้ปัดฝุ่นในการรับฟัง